สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของมากันที่ราศีราศีราศีสิงห์ค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสอง สิงหานะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่อาจจะไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะคะ ในสภาพเศรษฐ ในสภาวะประเทศที่กำลังเจอโรคติดต่อแบบนี้ช่วยระวังตัวกันด้วยนะคะ อยู่แต่ในบ้านจะได้ปลอดภัยต่อตัวคุณเองและคนที่คุณรักนะคะ ด้วยความห่วงใยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีชาวสอง สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆด้วยนะคะ ที่กดติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ เรามาอัปเดตความรัก หนึ่งถึงสิบหก นี้ราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์นะคะ จะความรักของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ แล้วก็ความรักของคุณนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี จ๋า สวัสดี อาจารย์ลืมไป อาจารย์ขอบคุณ ขอบคุณ เอฟ ซี คนหนึ่งนะคะ อาจารย์ลืมชื่อ เดี๋ยวอาจารย์ไปดูชื่อ เขาถัก ถักผ้าพันคอมาให้อาจารย์ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์จะเอามาอวด อาจารย์จะเอามาอวด เอฟ ซี ส่งของมาให้ น่ารักมากๆ ขอบคุณในน้ำใจของคุณนะคะ ขอบคุณมากๆด้วย ขอบคุณที่ห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะ โอเค เขาถักมาด้วยมือด้วย ขอบคุณจิตใจที่ดีที่มีต่อกันนะคะ คนที่คุณรักเขารู้สึกเช่นไรคะ คนที่คุณรัก เขารู้สึกเช่นไร คนที่คุณรักค่ะ อืม เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะไพ่ของคุณพลังงานเป็นการเดินจาก ขอดูอีกสองใบ โอเคจ้ะ สิงห์จ๋า เกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ <laughs> เรียกยาวเลยใช่ไหมอาจารย์เรียกยาวเลยใช่ไหม โอเค ในด้านของความรักหนึ่งใบของคุณพลังงานหลักของคุณแล้วในด้านของความรักและคนที่คุณรัก และก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะจ๊ะ อ่า ไพ่ใบแรกได้หกดาบ เดินหนีจากอะไรมาพายเรือแจวไปหาใคร อุปสรรค ถ้าเป็นการงานตอนนี้งานค่อนข้างมีปัญหามีความยุ่งยากนะคะ แต่มันจะกำลังจัดขี้คายออกไปนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ขี้คายออกไป ปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กุ้มนะจ๊ะ อืม แก้ปัญหา หรือคุณอาจจะอยากหลีกหนีปัญหาไปสักระยะหนึ่งไปอยู่ในความสงบ จากความตึงเครียดต่างๆแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บแม้แต่ปัญหาจากการงานคุณอาจจะแบบว่าอาจจะอยากไปพักผ่อนอาจจะอยากอยู่คนเดียวก็เป็นไปได้นะคะอืมบางคนได้เดินทางไปถึงไปพักผ่อนหรือบางคนได้เดินทางไกลถึงต่างประเทศแต่ชั่วโมงนี้คงไม่มีกาคงไม่มีใครกล้าเดินทางไปไหนแน่ๆแต่ไพ่ของคุณบอกว่าคุณอาจจะเดินจากใครมาสักคนคนที่คุณจากมามีความรู้สึกที่คุณแจ้วเรือหนีเข้ามาเนี่ยถามว่าคุณหนีเขาได้ไหมก็ยังค่ะก็ยังคุณยังมีความรู้สึกถึงเขาอยู่ยังมีความคิดถึงเขาอยู่เขาอาจจะจากคุณไปหรือคุณเดินจากเข้ามาก็เป็นไปได้นะจ๊ะสิงจ๋าคือคุณมุ่งไปข้างหน้านะคะทิ้งความรู้สึกไม่ดีไว้เบื้องหลังเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงมาถึงแล้วค่ะความสัมพันธ์ที่ยังไม่จบสิ้นคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ที่ถ้าถามความสัมพันธ์ว่ามันโอเคไหมมันก็ไม่ดีอะค่ะแต่มันยังไม่จบ เพราะว่าไพ่ของใบนี้ลักษณะของออกแนวเนืองเนืองสักนิดนึงรู้สึกยังระลึกถึงกันยังคิดถึงกันนะคะแต่มันค่อนข้างน่าเบื่อไม่หวือหวาหรอกไปเรื่อยๆบางคนเดินจากเข้ามาแต่ยังคิดถึงเขาอยู่เลยนะคะสิงห์ไพ่ห้าใบของคุณในด้านของความรักค่ะ คุณรู้สึกว่าในความรักของคุณน่ะคุณกลับมารักตัวเองและอดีตที่ผ่านมาคุณกำลังรักตัวเองหาความมั่นคงให้กับตัวเองมารักชีวิตรักตัวกลัวตาย <laughs> รักตัวกลัวตายอ่ะแบบว่าเจ็บมาเยอะอ่ะประมาณนั้นอ่ะ กลับมารักตัวเองขออนุญาตนะคะอาจารย์ดื่มน้ำ อืมเหมือนคุณกลับมารักตัวเองค่ะมาทำงานมาอยู่ใน safe zone ของตัวเองนะคะถามว่ายังอยากกลับไปอยู่ตรงนั้นไหมยังอยากกลับไปค่ะยังอยากจะกลับไปคุณคุณกำลังมาโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตของคุณมากขึ้นคุณเบื่อแล้วกับการที่คุณเจ็บกับตรงนั้นโดนแทงข้างหลังทะลุหัวใจเหรอคะวิตกกังวลเจ็บปวดสิบดาบ ที่ผ่านมามันมัน มันค่อนข้างเศร้ากับตัวคุณเองอ่ะสิบดาบเป็นไพ่ที่ ที่โดนแทงข้างหลังทะลุหัวใจมีความเจ็บเป็นอย่างมากอะนะคะ มีความรู้สึกว่าคุณเจ็บกับมันอะกับความรักที่ผ่านมาคุณอาจจะโดนใครเขาแทงข้างหลังหรือคุณไปแทงใครเขาจ๊ะสิงคุณไปแทงใครเขาหรือเปล่าจ๊ะ ถ้าคุณไม่แทงเขาเขาก็แทงคุณแหละค่ะ <laughs> มีสองอย่างแค่นั้น <laughs> คือเหมือนกับแบบว่า อืม เหมือนสถานการณ์ของคุณแบบว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกว่า อ่า ตัวคุณเองเนี่ย เจ็บกับมัน หรือเขาเจ็บกับคุณอาจารย์มองว่าคุณแทงเขามากกว่า <laughs> อาจารย์มองว่าคุณแทงเขาอะเขาเจ็บกับคุณมากกว่านะคะ จริงๆนะ เออไพ่สลับกันได้ไพ่เป็น vice versa ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าคุณอะตัวตัวคุณเองนะคุณมาตัดสินใจ คุณมาคิด justice มาคิดตัดสินใจอย่างยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้ เหมือนคุณทิ้งเขามาไหมจ๊ะ ทิ้งเขามาเหรอ คุณเลิกกับเขา หรือคุณนิ่งเฉยใส่เขา เออ ประมาณนั้น อืม ความสัมพันธ์นี้เหรอ มันจะเป็นยังไงต่อไปเหรอ อาจารย์ก็มองว่าความสัมพันธ์ที่เขาวิ่งตามคุณหรือคุณวิ่งตามเขาเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดแต่ก็ยังรั้งกันอยู่นะ The World มาบอกว่าคุณยังอยากจะจบกับมันอะอยากจะจบกับความสัมพันธ์เนี้ย อยากจะจบแล้วเริ่มต้นใหม่กับอะไรล่ะ มีการเริ่มต้นใหม่มาจริงๆด้วย กับ passion ความฝันความต้องการของคุณอะไรล่ะ คือความต้องการของคุณคะ ขอดูซิ คุณอาจจะคบกับคนที่เด็กกว่า หรือเขาเด็กกว่าคุณ หรือคุณเด็กกว่าเขาก็เป็นไปได้จ้ะ คุณนิ่งเฉยแล้วแหละ The Hangman มาบอกว่าคุณไม่สามารถกระทำอะไรได้กับปัญหานี้ คุณรู้ว่าคุณมีใคร เขารู้ว่าคุณมีใคร คุณรู้ว่าคุณทำอะไรไม่ได้ คุณได้แต่นิ่งเฉยมองคนที่คุณถามว่าคุณชอบเขาไหมอาจารย์มองว่าคุณยังมีใจให้กับเขาอยู่มาก และคุณนิ่งเฉยไม่ทำอะไร คุณจะอยู่ในที่ของคุณ นิ่งๆ เสียดายไหมเสียดาย เสียใจไหมเสียใจ แต่จะไม่ทำอะไรทั้งนั้นค่ะ โอเค เขาคนนั้นของคุณล่ะคะ คิดยังไงกับคุณ <coughs> The Sun ค่ะ The Sun <coughs> สามดาอ่าสามสามเหรียญ Ace of Swords แล้วก็เจ็ดคทา King of Swords เขาบอกว่าชีวิตเขาตอนนี้มีความสุขมีความสุข ที่ผ่านมาตอนนี้เขากลับมารักตัวเองเขามีความสุข The Sun ความสุขในด้านการงาน ความสุขในด้านครอบครัว ความรู้สึกของเขามีความสุขขึ้นมาก กับการที่อยู่กับคุณ อดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะเจ็บกับคุณ ร้าวระบมกับคุณทุกข์กับคุณ แต่ตอนนี้เขามี The Sun <laughs> เลิกกับแกแล้วฉันมีความสุขมากเลย <laughs> เลิกแล้วชีวิตดีดี <laughs> อาจารย์ตีตามไพ่นะจริงๆ เออ เขาบอกว่าเขาเลิกกับคุณแล้วเขาเน่งขึ้นนะชีวิตเขามีความสุข แต่ถามว่าเขาวางแผนชีวิตไว้ เขาวางแผนถึงการทำงานกับชีวิตเขาไว้ เขาบอกว่าที่ผ่านมาคุณให้ความกระจ่างเขาหมดแล้วล่ะ เขาปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึกกับคุณแล้วล่ะ อืม บางคนบล็อกคุณแล้ว บล็อกอาจจะไม่ได้บล็อกไลน์บล็อกเฟซแต่บล็อกใจกับคุณแล้วค่ะ บางคนบล็อกกันจริงๆ แต่บางคนบล็อกใจ เขามีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขาพยายามที่จะมีคุณไว้ พยายามที่จะทำทุกวิธีทางที่มีคุณไว้ แต่ในเมื่อถ้าคุณไม่รับไมตรีหรือไม่อยากมีเขา เขาก็จะไปข้างหน้าแล้วค่ะ Knight of Swords มาบอกว่าเขามั่นใจตัวเองมากและเขาทะยานไปข้างหน้า เขาไปสู่สิ่งที่ดีกว่า <laughs> เออเขาทะยานไปข้างหน้าแล้วคนคนนี้ดื้อนะดื้อและอีโก้แรงด้วยค่ะในเมื่อคุณอยู่กับคุณแล้วคุณไม่รักเขาไม่สนใจเขาเขากลับไปรักตัวเองแล้วเขามีอีโก้แล้วค่ะขออีกหนึ่งใบสิจ๊ะเขาจริงด้วยเขากลับไปทำงานเขาไปทำงานเขาไปหาเงินหาความมั่นคงหาความมั่งคั่งหาชีวิตที่มันดีกว่าการที่อยู่กับคุณนะ <laughs> อาจารย์ไม่ได้ย้ำนะเออเขาไปแล้วเนาะ The Chariot คุณอาจจะคุยกับต่างชาติต่างภาษาคุณอาจจะคุยกับราศีตุล ราศีมังอ่าดินพฤษภกันมังกร เมถุนตุลกุมไฟเมษสิงห์ธนูน้ำกรกฎเออมาทุกธาตุเลยค่ะมาทุกธาตุ เออ The Chariot เขาบอกว่ามันยากลำบาก ในเมื่อถ้าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่กับคุณใจเขายังมีไหมยังมีอยู่เล็กๆค่ะแต่เขามุ่งหน้าไปข้างหน้าแล้วมีน้อยหนึ่งมีน้อยเดียว ด้วยความที่เขามุ่งไปข้างหน้าเขามีความรู้สึกว่าในเมื่ออยู่แล้วมันไม่ได้มีอะไรในความรู้สึกนี้เลย เพราะฉะนั้นเขามุ่งไปข้างหน้าแล้วค่ะ Chariot ก็เดินไปข้างหน้าไปหาสิ่งไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า ซึ่งไม่ใช่คุณ <laughs> ย้ำไม่ใช่คุณโอเค ความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ อ่า King of Pentacles ค่ะ King of Pentacles อ่า สอง สองเหรียญ เจ็ดเหรียญ King of Cup แล้วก็ King of Swords อาจารย์มองว่าอดีตที่ผ่านมาก็ยังถือกันไว้ในมือนั่นแหละคุณอาจจะยังถือเขาไว้อยู่ อยากคุณได้ความอยากได้ความสัมพันธ์ที่ระยะยาวๆแต่คุณถือเขาไว้โดยที่คุณนั่งนิ่งๆไม่ทำอะไร คุณไม่ทำอะไรทั้งนั้นคุณนั่งเฉยคุณนั่งนิ่งโดยที่คุณแบบอยากได้เขาแต่ไม่ทำอะไร เออปล่อยเขาไปสองเหรียญมาบอกว่ามีคนเลือกไม่ได้ช้อยสองช้อยหรือการมีคนในความสัมพันธ์เยอะหรือการสับรางการคุยเยอะแยะเลย เขามองความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณก็มองเหมือนกันและคุณจะนั่งนิ่งๆโดยที่คุณไม่ทำอะไรในคุณคิดคุณอาจจะคิดว่าเขาอยู่ก็อยู่เขาจะไปก็ไป ในเมื่อ ในเมื่อความสัมพันธ์นี้มันไม่ดีคุณเป็นคนตรงๆเนาะหวานภาษา เอาสมองคิดไม่ใช่เอาใจคิด อยู่ก็ได้ไปก็ได้ฉันก็ไม่ทำอะไรมีเธอก็ได้ไม่มีเธอก็ได้ฉันก็กลับมารักตัวเองในความสัมพันธ์ฉันก็มีคนหลายๆคนประมาณนี้ แต่คุณรอมีคนรออะไรอยู่จ๊ะ รออะไรอยู่ ว้าว รอคนที่ รอคนที่เด็กกว่าคุณรอคนที่จากคุณไปรอคนที่คุณเก็บเขาไว้ในเงามืดช่วงนี้คุณอารมณ์หงุดหงิดไหมจ๊ะสิงห์จ๋าอารมณ์หงุดหงิดงุนง่านไปหมดเลยมีความรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกเดี๋ยวก็ได้ดีเดี๋ยวก็ร้ายอารมณ์พลิกๆขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้ นะคะคนที่อยู่ในความลับของคุณอ่ะคุณคิดถึงเขาน่ะ โอเคเขาฝากเขาคิดยังไงกับคุณคะสิงห์ เขายังรักคุณอยู่ไหมใช่ yeah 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 แต่เขาบอกว่าถึงรักไปก็ไม่มีความปลอดภัยไม่มีอนาคตร่วมด้วยเพราะฉะนั้นเขาเขาดูคุณอยู่นะเขาส่องคุณอยู่ด้วย เขารู้สึกว่า ในความสัมพันธ์ของเขามันมีความรู้สึกว่าเขาต้องแบกความรู้สึกที่ไม่ดีเขายังแบกคุณไว้อยู่เต็มใจใจเขายังมีคุณอยู่มันปล่อยคุณวางลงไปจากใจไม่ได้ยังคิดถึงระลึกถึงยังอยากจะเห็นคุณ แต่เขาก็รู้ว่าในความสัมพันธ์ถึงจะคิดถึงไปถึงจะรักไปถึงจะแบกไว้ก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเขาพยายามนิ่ง นิ่ง คนคนนี้ขี้หึงด้วยนะเขายังรักคุณอยู่นะคะแต่เขา เขาพร้อมที่จะเดินจากไปและเขานิ่งแล้วค่ะเขานิ่งแล้วเขาส่องคุณอยู่ ความรู้สึกที่มันต้องแบกคุณล่ะคิดยังไงกับเขาคะสิงห์ คุณบอกว่าคุณไม่เลือกคุณเลือกครอบครัวของคุณเช่นกัน คุณมีครอบครัวแล้วเหรอคะสิงห์จ๋ามีลูกสองคนบางคนมีบางคนไม่มีการเดินจากไปของใครบางคนความรักที่คุณอยากได้แต่ว่ารักที่คุณอยากได้ที่เป็นความรักที่มั่นคงคุณอาจจะกลับไปอยู่กับครอบครัวของคุณค่ะ คุณอาจจะไปอยู่กับครอบครัวของคุณไปนิ่งอยู่ในที่ของคุณคุณก็ยังระลึกถึงเขายังคิดถึงเขาอยู่นั่นแหละแต่คุณเดินจากเขามาหรือเขาเดินจากคุณไปเอง คุณน้อยใจเขา คุณบอกเขาเขาไม่ใส่ใจคุณคุณเลยรู้สึกน้อยใจคุณเลยแบบมีความรู้สึกว่าเขานิ่งใส่คุณน่ะคุณเลย ไม่เลือกที่จะทำอะไรคุณเลือกที่จะอยู่ในที่ของคุณเท่านั้นค่ะ คุณก็รู้ว่าความยากลำบากมันมีคุณก็รู้ว่าคุณทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นกับความสัมพันธ์นี้ความสัมพันธ์ที่มันทำอะไรไม่ได้ต่างคนต่างรู้ในใจในเหตุและผลซึ่งกันและกันว่าความสัมพันธ์นี้มันไปไม่ได้ไกล ขอดู คนที่เลิกกันไปคนที่นิ่งใส่กันคนที่เบรกกันไปแล้ว ความสัมพันธ์แบบนี้จะไปได้ไหมคะ ยังจะกลับมาคุยกันมามาคุยกันได้ไหม จะกลับมาได้ไหมคะ กลับมาได้ไหม The Tower ค่ะ มันน่าจะมันน่าจะที่ผ่านมาเนี่ยที่จบกันไปหรือหันหลังจากกันไปเนี่ยก็มีคนเสียใจนะ ก็มีคนเสียใจแล้วเสียดายเหมือนกันอยากกลับไปแก้ไขในสิ่งที่มันผิดพลาดไปอยากได้โอกาสแต่มันทำไม่ได้มันจบไปละ คุณอาจจะคุยกับราศีกันมีคนที่เลือกไม่ได้ว่าจะทำยังไงค่ะ มีคนที่ตัดสินใจไม่ได้มีคนอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้แต่การกลับมานั้นไม่มีใครทำอะไรทั้งนั้นต่างคนต่างนิ่งใส่กันค่ะต่างคนต่างเสียใจอยู่ในที่ของตัวเองยังระลึกถึงกันยังอยากกลับมาแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรก็คงจะไม่ได้กลับมามั้งถ้าไม่กลับมาแล้วคนคนนั้นของคุณจะทำยังไงไหมคะกับความสัมพันธ์นี้เขาจะทำอะไรไหมคะเขาบอกเขายังรักคุณอยู่ love love เขาบอกเขายังรักคุณอยู่ค่ะอืม เขาอยากกลับมาไหม เขาอยากกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณนะ แต่เขาก็นิ่ง เขาก็นิ่ง เขารู้ว่าการที่จะกลับมาในความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย เขาขี้หึงนะคนนี้ ขี้หึงมากๆด้วย แต่เขาเก็บอาการเก่ง เขาพยายามที่จะเดินหน้าต่อไปแล้วค่ะ ไปเริ่มเช้าวันใหม่ของเขาแล้ว เขาพยายามทำใจและยอมรับกับความสัมพันธ์นี้แล้วว่า ต่อให้กลับมาหรือต่อให้ ต่อให้เดินไปข้างหน้า มันก็มีค่าเท่ากันนะคะ เขาจะไปข้างหน้าแล้วค่ะ อืม ไปทำงาน ไปหาความสุข The Sun ตอนนี้ชีวิตเขามีความสุขขึ้นแล้วค่ะ เขามีความสุขมากกับการที่เขาได้ทำงาน กับการที่เขาได้อยู่ตรงนั้น ถามว่าเขายังกลับไม่ได้ไปไม่ถึงไหมใช่ เขายังรู้สึกระลึกถึงคุณอยู่ ยังคิดถึงคุณอยู่ ใจเขายังมีคุณอยู่นั่นแหละ แต่เขาก็จะเดินไปข้างหน้าแล้วค่ะ เพราะว่าเขาคิดอย่างใจอย่างอย่างยุติธรรมสำหรับเขานะว่าถึงจะเดินไปข้างถึงจะอยู่ในความสัมพันธ์ อยู่หรือไปค่าไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเลือกที่จะเดินไปหาความสุขในวันข้างหน้าแล้วค่ะ อืม นะคะ โอเค อ่า คุณล่ะ มีคนใหม่เข้ามาไหมคะ คุณนิ่งอยู่ในที่ของคุณค่ะ คุณนิ่ง คุณเป็น The Fool ลันลา ลันลา คุณก็ไม่ได้อยากจริงใจกับใครหรอก คุณเป็นคนดีนะ เป็นคนดี คน คนดีคนหนึ่งทีเดียว แต่ว่าคุณ ถ้าในเรื่องของความรักเนี่ย คุณเป็นคนเจ้าชู้ทีเดียว คุณเป็นคนเจ้าชู้ลันลา ชอบความอิสระแล้วชอบ ชอบไปเรื่อยอ่ะ จีบไปเรื่อย จีบไปเรื่อย ชอบอ่อยอ่ะ ผู้ชายสายอ่อย ผู้หญิงสายอ่อยปะ แต่อ่อยแล้วไม่เอาด้วยนะ อ่อยแล้วทิ้งด้วย <laughs> เฮ้ยอะไรวะอาจารย์ อ่อยแล้วไม่เอา <laughs> คุณชอบโปรยเสน่ห์ คุณชอบโปรยเสน่ห์ให้คนนู้นที คนนี้ที คนนั้นที อย่างเงี้ย แต่คุณก็ไม่ได้คิดจะจริงจังกับใครนะ เออ ประมาณว่าหยอดเข้าไป แย่เข้าไป คุณเป็นคนมีจิตใจดีในภาพของคุณน่ะ คุณเป็นคนค่อนข้างมีความมั่นคงในชีวิตหน้าที่การงานทุกอย่างดีหมด ยกเว้นความเจ้าชู้ของคุณน่ะที่คุณไม่ดีอะ <laughs> คุณเป็นคนให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีนะ เป็นคนมีใจดีทีเดียว เป็นคนภาพรวมๆในด้านความเป็นตัวตนของคุณน่ะเป็นคนดี เป็นคนมีความหน้าที่การงานดี มีความรับผิดชอบดี แต่ความเจ้าชู้ของคุณน่ะมันไม่ดีเลย เข้าใจใช่ไหมสิงห์ <laughs> คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม คุณมีคน คุณ คุณมีคนของคุณเรื่อยๆอ่ะ คุณหว่านเสน่ห์ไปเรื่อยอ่ะ คุณมีใครเข้ามาได้เรื่อยๆอ่ะ คุณรักคนได้เรื่อยๆอ่ะ คนเจ้าชู้อ่ะ รักใครก็ได้ พอรักแล้วก็ไม่ได้แบบ ก็ ก็เตาะเข้าไป จีบเขาไปอะไรอย่างเงี้ยคุณแต่คุณคุณคุณยัง คิดถึงคนคนนี้นะคนที่เป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้คนที่เป็นผู้นำสูงสูงคนที่เป็นหัวหน้างานควีนคนเนี้ยเขามีเสน่ห์สำหรับคุณอะแต่คุณก็อ่อยเขาแล้วเขาก็อ่อยคุณด้วยต่างคนต่างมีเสน่ห์ในตัวเองอะนะขออีกใบดิคุณมีคนใหม่เข้ามาไหมมี คุณตัดสินใจเลือกไม่ได้คุณมีคนในความสัมพันธ์เยอะ นะคะคุณตัดสินใจเลือกอะไรไม่ได้เลยอืม เอ่อ เอ่อ คุณยังคิดอยู่ว่าคุณจะทำยังไงคุณมีคนใหม่เข้ามาค่ะเขาฝากบอกคุณห้าใบ เขาฝากบอกเขาคิดถึงคุณแต่เขาจะนิ่งเขาน้อยใจ เขาจะไม่ไปในความสัมพันธ์นี้เขาจะเริ่มต้นใหม่ เขาจะไปในวันข้างหน้าเขาจะไม่ทำอะไร ขอฝากคุณบอกฝากบอกเขาห้าใบคุณอยากจะกลับไปดีกับเขาอะหรือคุณมีรักครั้งใหม่คุณบอกคุณยังมีเขาในใจ คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับเขา Wheel of Fortune Judgment คุณแอบสืบแอบส่องเขาอยู่อะแต่คุณก็มีครอบครัวแล้วล่ะคุณมีครอบครัวแล้ว และคุณก็ยังอยากจะกลับไปหาเขาคนนั้นคนคนนั้นยังอยู่ในใจของคุณอะแต่คุณก็เอาครอบครัวคุณเป็นหลักค่ะสิงห์ ครอบครัวของคุณสำคัญที่สุดแต่คุณก็แค่ไปอ่อยคนอื่น อ่อยให้เขารักแล้วก็จากเขาไป <laughs> จะบ้าเหรือวะอาจารย์ขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะเอออาจารย์อ่านทำไพ่จริงๆไพ่มันเป็นแบบนั้นจริงนะคุณชอบคนที่เด็กกว่าคุณอะประมาณนั้นนะคนนั้นเขาเด็กกว่าคุณอะคนที่เขาจากคุณไปอะเขาทิ้งคุณไปหรือคุณทิ้งเขามาก็ไม่รู้แหละเพราะคุณไม่เคยให้ความ อ่ายุติธรรมกับเขาและคุณเห็นเขาเป็นตัวเลือกไพ่แนะนำว่า <laughs> เออ อาจารย์คิดหนักเลยไพ่ของคุณแนะนำว่า ไพ่ของคุณคือการสืบการส่องคือการบล็อกคือการเคลียร์คุณอยากเคลียร์เนาะเหมือนคุณอยากเคลียร์ปัญหาคาใจกับคุณแต่คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้ผิดอะไรคุณไม่ได้มีความผิดอะไรคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำถูกแล้ว ใจของคุณกำลังอยากจะเดินกลับไปง้อเขาเดินกลับไปคุยกับเขากับใจของคุณอีกอย่างหนึ่งก็มีความมีความรู้สึกว่าฉันก็ไม่ได้ผิดอะไรป่ะฉันก็เอ้าอ๋อคิดว่าลืมไมค์ฉันก็ ฉันก็อยากอยากมีเขาไว้ก็อยาก ไม่อยาก แต่ในความอยากกัน ก็ ก็ <laughs> มันตีกันระหว่างอยากอยากไปต่อกับการพอแค่นี้ใจของคุณอ่ะ คุณก็มีอีโก้ที่แรงกล้า คุณก็มีความรักให้กับเขาไพ่แนะนำว่าอะไรดีล่ะ แนะนำว่าลองถามใจตัวคุณเองดูซิ ว่าสิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือไม่ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เดินหน้าต่อไป แต่ถ้าอะไรที่มันไม่ถูกต้องก็กลับมาเราคิดใหม่ และทำใหม่ซะ ความรักครั้งนี้ถามตัวคุณดูว่ามันเป็นความรัก หรือมันแค่อยาก มันแค่อยากมีเขาไว้ มันเป็นความรักจริงๆหรือเปล่า เขารักคุณจริงๆไหม และคุณรักเขาจริงๆไหม หรือแค่อยากสนุกแต่ไม่ผูกพัน ถามใจคุณดูสิงห์ ไพ่สลับกันได้อาจจะเป็นเขาก็ได้ที่คิดอย่างนี้กับคุณนะคะ โอเคไหม โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ